สวัสดีครับ มิวชิสนุชาตันติเมธนะครับผม วันนี้ก็จริงๆแล้วออกจากบ้านสายครับ <laughs> แล้วมีงานเลย เลยแต่งมาแบบชิลๆครับ ก็ใส่เสื้อ oversize ตัวหนึ่งแล้วก็กางเกงเป็นกางเกงลายสก๊อตเราได้มาจากญี่ปุ่นครับ แล้วก็รองเท้าแวนครับ เสื้อ Supreme ใช่ครับจริงๆแล้วชอบ oversize เพราะว่ามันใส่สบายดีครับ แล้วก็ ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเราสายชิลอยู่แล้วพี่เราเน้นชิลไง
อ่ะกางเกงล่ะ
ก็เลย จริงๆแล้วกางเกงชอบรัดรูปเขาแต่วันนี้อยากสบายๆเลย เลยเอาใส่แบบนี้ออกมา
อ่ะรองเท้า
ผ้าใบก็ได้บูทก็ดีครับ ก็คือเราใส่สลับสลับกันครับ แล้วแต่ว่าวันไหนเราแต่งแบบไหน แต่ว่าก็จะเป็นหนีไม่พ้นสองอย่างนี้ครับ จริงๆผมยังไม่รู้เลยผมเป็นอะไร แต่ว่า ถ้าพูดถึงคนที่ผมชอบที่ดูเป็น reference การแต่งตัวก็จะเป็นพวกแบบ street fashion แบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ เอ่ออันนี้เป็นนักร้องอเมริกันนะครับผมชื่อ G-Eazy ครับผม คนนี้ชอบถ้าสมมติเราจะไปด้านแบบ วันไหนที่เราจะใส่บูทหรืออะไรงั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นวันธรรมดาเราจะชอบ เอ่อ ก็ชอบหลายคนนะพี่ ก็ชอบพวกแบบ G-Dragon หรืออะไรอย่างงี้ก็ชอบครับ G-Dragon สมัยนี้นะใช่ฮะ
อ่า อ่า
มีต้มหูอย่างเดียวเลย
อย่าง ความเสริมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนมีหลายอย่างแต่ว่าเอาออกหมดแล้วขี้เกียจใส่ มีต้มหูอย่างเดียวเลย อันนี้
วันนี้ก็จะเป็นแบบ สองข้างไม่เหมือนกัน
ครับก็สองข้างไม่เหมือนกันครับผม
เพราะเพราะอะไรเอ่ย
ก็ เพราะว่าตอนแรกอ่ะอยากคืออยากให้คนจำได้ได้แหละว่าเนี่ยคือเรานะ เพราะแบบตอนแรกใส่สองข้างเหมือนกันแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าหนึ่งรู้สึกมันแบบ ผู้หญิงไปนิดนึงครับ แล้วก็สองก็เลย ทำมาแบบนี้ดีกว่า
ด้วย
ใช่วันนี้มีกระเป๋ามาด้วย ก็
ส่วนใหญ่เป็นเป้ไหมดูเวลาไปไหน
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นเป้นี่แหละครับ เพราะว่าเราแบบไม่ค่อย เราไม่ค่อยอยากเราไม่ค่อยถนัดถืออย่างอื่น เราเลยถือเป้ซะมากกว่า ใช่ครับ ก็จะถือเป้ไปหลาย ๆ ที่ แล้วก็จะติดแว่นตาไป แว่นกันแดด เดี๋ยวให้ดู
อ่ามีใช่ไหม
เนี่ยครับ ก็จะเป็นแว่นกันแดดที่แบบผมใช้มากที่สุดครับผม
อ่า คือทรงนี้คือทรงอยู่แล้วกับหน้าเรา
ใช่ คือตอนคืออย่างงี้
ใส่ ใส่
วันนั้น วันนั้นเห็นดาราเกาหลีเขาใส่ เราเลยแบบอยากไปใส่แบบรุ่นนี้เลยครับ
ว้า
<laughs> ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้